ผมกลับแล้วลุยงานกันต่อดีกว่า อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีนะครับ ซื้อสีมาผิดอีกอะ ซื้อสีมาผิดเลยต้องเนี่ย สีเงินธรรมดา ต้องขอตังค์แม่ร้อยกว่าบาทไปซื้อสีเงินใหม่อีก ซ่อมคอมเสร็จก็ต้องมาซื้อสีอีก โอ้โหวันนี้ ผมเล่นซื้ออุปกรณ์ไปพันเจ็ดอะ โอ้โห ก็มีเจ้าหนี้โทรหาผมก็เลยซื้ออุปกรณ์มาหมุนกันก็เลย พันเจ็ดอะผมว่า หาเรื่องงานเราแม่งมูลค่าก็สูงแม่งจะมาใช้คอมกิ๊กก๊อกอีก พอเอาคอมไปทำ พี่พี่ร้านคุณพ่อ ปิยะบอกว่า ร้านคุณพ่อปิยะบอกว่า เนี่ยคอมมันโพสต์ไว้บอกว่าแรมสิบสองพออ่านเนี่ยเป็นแค่แรมหก คงไปบวกข้างในอ่ะแต่หนึ่งเทราไบต์อ่ะ หนึ่งเทราไบต์อ่ะจริงแต่แรมอ่ะแค่แรมหกแล้วก็ แผงวงจรอ่ะมั่วตัวไปหมดเลยของ Intel ของอะไรมาประกอบกันเป็นโน้ตบุ๊กตัวเนี้ย มันเป็นของจีนพี่พี่เขาบอกคุณพ่ออะไรคุณพ่อลืมชื่อคุณพ่ออีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่คุณพ่อปิยะลูกน้องคุณพ่อปิยะนะครับเขาก็มีลูกไงเพราะว่าผมสอนหนังสืออยู่บนบิ๊กซีผมก็เห็นเขาอุ้มลูกผมก็เลยติดเรียกคุณพ่อนะครับ โอเคครับ <laughs> จะให้ยาวสีกันลองซื้อกันนี่ดูงาน ผมจะพ่นให้เป็นสีเงิน เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นสีเงินไหมจากสีอย่างนี้ เนี่ยครับ เท้าคุณแม่ผมแล้วก็หน้าแม่ผมแล้วก็ผมแม่ผมนอนอยู่อันนี้น้องผมสั่งงานไว้นะครับ น้องผมก็เหมือนลูกค้าผมแล้วตอนนี้ โอเคครับก็ได้ลูกค้าน้องอยากได้เท้าแม่มือแม่ไว้ห้อยคอผมก็เลยจัดการปั้นให้ในคอมเลยเราก็ใช้ ซี เอ็ม ซี เรซิน ฉายแสงออกมา งั้นมาดูกันมาลองพื้นแรกกันเลยดีกว่า สีเงินพื้นแรกก็ต้องเป็นสีดำ โอเคครับ มาดูกัน สีรองพื้นสีแรกก็ต้องเป็นสีดำ เดี๋ยวพ่นสีดำเสร็จเรามาพ่นสีเงินกัน จะเงินแค่ไหนอย่ามาดูกัน สีแรกครับ พื้นแรกเป็นสีดำ โอเคครับ มาดูงานกัน คอยอยู่แล้วคอยสีแห้งอ่ะหาอะไรกินยังไม่กินอะไรแต่เช้าเลย ทั้ง ทั้งร้านผมกินข้าวกัน ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยคนได้ครับ ทำเลยครับ พี่ชายคุณพ่อครับ เต็มที่ แต่ ก็ทางร้านคุณพ่อปิยะก็บอก ก็ คงเป็นห่วงผมนะ เพราะว่ามันก็เป็น ของของยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มารวมกันเป็นโน้ตบุ๊กตัวเนี้ย ผมซื้อใน Lazada Shopee อ่ะ ไอ้แรม ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด แรม สิบสอง อ่ะ ห้าหกเจ็ดพันอ่ะ ไอ้ซื้อโน้ตบุ๊กพวกนั้นอ่ะ พอมาดู พอขอดูบอร์ดคนละอะไรก็ไม่รู้มันของ Intel แต่ชิปก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเขาบอกไง คุณพ่อปิยะก็บอกว่าถ้าเกิด คุณโน้ตถ้าเกิดปั้นคอมอ่ะ ปั้นคอม จริงจังอย่างเงี้ย ซื้อคอมดีๆไปเลยไม่มาปรึกษาผม ผมก็ลองเริ่มคิดแล้วแบบโห เนี่ยที่ผมปั้นงานอยู่อะ แม่ง พอไงปุ๊บเครื่องค้างผมแม่งลบโปรแกรมแล้วลง Windows มาไอ้แล้วลงโปรแกรมใหม่อ่ะเหมือนล้างข้อมูลอ่ะ เหมือนไอ้ซีบัตมันจะมีตัวจำจำข้อมูลอะไรทุกอย่างอ่ะ เออมันก็ชอบค้างอะไรเงี้ยผมว่า ต้องลบแล้วลงใหม่ โอเคครับ มาลุยกันต่อคอยสีแห้ง <laughs> คืออยากจะรู้เหมือนกัน สีนี้มันจะเงาแค่ไหนเนี่ยฮะ <laughs> ไปขอแลกที่ต่อธงนะพี่ครับ เออพี่ครับผมซื้อมาผิดขอแลกได้ไหมครับ เออเขาไม่ได้ไม่ได้ก็เลยมาอ้อนแม่เลย ลงทุนไปแล้วจะได้กลับคืนมาแค่ไหน ก็ทำงานจริงจังแล้วไม่ไปเที่ยวไม่อะไรไม่ดงไม่ดื่มไม่ท่องไม่เที่ยวทำแต่งานบ้างานหาเงินอย่างเดียวละ โอเคครับต้องเข้าตาใครสักคนนี่ ใช่ไหม รอยสีแห้งครับ ลองพื้น ผมคงขัด support ไม่ดีแน่เลย โอเคครับหยุดแล้วส่วนอาหารข้าวเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับอยู่หลังบ้านเลย <laughs> อยู่หลังบ้าน เมื่อก่อนนี่โอ้โหรถนี่เต็มเอียดเลย นี่ก็โรงจัดเลี้ยงโรงจัดเลี้ยง เก้าเหรียญโอเคครับแต่นี้แก่กันหมดแล้ว ลูกหลานไปทำงานต่างประเทศกันหมดแล้ว มีผมเฝ้าบ้านอยู่เนี่ย <laughs> โอเคครับ เหรียญแม่ผมว่าให้ไว้บนแม่ เห็นผมไหมเห็นผมนอนไหม แม่ครับขอตังค์บ้างครับแม่ครับไงสนใจติดต่อมานะครับค่าปั้นไฟล์ค่าเขียนไฟล์ค่าฉีดงานก็คุยกันนะครับหลักๆอยู่ที่หมื่นห้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณร้านคอมคุณพ่อปิยะครับที่สอน วิธีลง Windows อ่ะเพราะคอมมันก็ลูกผสมอะไรเละเทะไปหมด คุณพ่อก็คงคิดว่า เอ๊ะบอกวิธีไป จะได้เวลาทำงานเนาะมันเป็นอีกจะได้ทำอีกไม่งั้นผมก็เสียทีละสี่ร้อยสี่ร้อย <laughs> เสียซ่อมมันมาแปดร้อยแล้วเนี่ย ไอ้คอมเครื่องไอ้คอมที่ได้ตังค์มาจากงานวางเนี่ย โอเคครับ คอมที่ใช้อยู่มันเป็นคอม โอ้โหหลายสิบปีแล้วนะฝาหลังไม่มีผมก็ยังใช้อยู่นะ โอเคครับโอ้โหแดดจัดคงแห้งเร็วผมหยุดแล้วโอ้โหเจ็ดนาทีแล้วลงเฟซได้ไหม